มันมาเห็นพื้นที่ของเจ้าของแล้วก็มีความสวยงามขนาดนี้นี่เป็นกำไรแล้วครับกำไรอย่างแรกแล้วเฮาจะเฮ็ดเป็นสวนพอเพียง กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน เป็นคลองในคลองเนี่ยจะมีการเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกบ แล้วก็บนคันคูเนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวที่เฮากินนะครับบ่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบบักกูดรวมไปถึงมะละกอต้นกล้วยนะครับปลาทับทิมเนี่ยจะเป็นปลาที่มีสีสันสวยงามเป็นพิเศษนะครับพอมีสีสันสวยงามแล้ว นอกเหนือจากที่จะเป็นแค่แหล่งอาหารก็กลายเป็นว่าเพิ่มความสวยงามให้บ้านสวนเฮาได้นำสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมนะครับ จุดเริ่มต้นการเฮ็ดบ้านสวนในพื้นที่2ไร่ของน้องน็อตนะครับเนาะ ต้องบอกเลยว่าระยะเวลาการทำเกษตรมา5-6 ปีเนี่ยนะครับ ได้ความรู้ได้แนวทางมาหลาย แล้วก็การเริ่มต้นเฮ็ดแปลงใหม่ของน้องน็อตเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นแบบสมบูรณ์แบบกันแล้วกันนะครับเนาะกล้าบอกคำว่าเป็นการเริ่มต้นที่ออกแบบมาดีนะครับ จากความรู้และประสบการณ์ที่ไปสะสมมานะครับ ประกอบด้วยนะครับ พื้นที่ไร่แรกนะครับน้องน็อตเฮ็ดเป็นสวนไม้ผลเฮ็ดเป็นสวนบักทันครับ ตัวนี้หวังพึ่งที่จะสร้างรายได้จากเขา นะครับบักพุทราเนี่ย1ไร่100,000เนี่ยสามารถเฮ็ดได้แน่นอนเลยนะครับน้องน็อตก็เลยเอามาลงไว้ แต่ก่อนเฮ็ดเกษตรเนี่ยนะครับ จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการมีอยู่มีกินนะครับ บาดนี้ระยะเวลาผ่านไปครับพี่น้องครับ5 ปี 6 ปีนะครับคำว่ามีอยู่มีกินอย่างเดียวเนี่ยมันจำเจเกินไปแล้วนะครับบ่หนำซ้ำในยุคนี้มันอาจจะบ่ตอบโจทย์กับพี่น้องหลายๆท่านด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าคำว่ามีอยู่มีกินเนี่ยมันบ่เพียงพอ มันต้องมีรายได้นำนะครับ ขอพิเศษนี่คือต้องมีรายได้นำนอกเหนือจากมีอยู่มีกินแล้วต้องมีรายได้ นะครับ ฉะนั้นการเริ่มต้นแปลงใหม่ของน้องน็อตก็เลยเริ่มต้นโดยการอ่านถึงเรื่องของรายได้นำในอนาคตจะสร้างจากหยังนะครับ ก็เลยแบ่งพื้นที่1ไร่มาปลูกเป็นพุทราสามรสแสงทองนะครับ พื้นที่ไร่หนึ่งลงไปประมาณ120ต้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ปลูกมาทันได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับเนาะ ปีนี้เข้าปีที่2แล้วก็คาดว่าจะเริ่มทำผลผลิตได้เมื่อสิ้นปีนะครับ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยหมากพุทราจะขึ้นค้าง แล้วเราก็จะทำการกางมุ้งนะครับ แล้วก็เริ่มทำผลผลิตปีแรกนะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่อยากให้พี่น้องเฮานะครับ ให้ความสำคัญก็คือเวลาที่เฮาจะมาเฮ็ดเกษตรเนี่ยนะครับ เฮาต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ว่าเฮาจะมีพืชตัวใดที่จะทำเงินให้เฮาได้แน่ เพราะว่าปฏิเสธบ่ได้ครับในยุคปัจจุบันนี้เรื่องของรายได้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ ที่จะเฮ็ดให้เฮาทำเกษตรได้อย่างยั่งยืนนะครับ ฉะนั้นอยากให้พี่น้องเฮานะครับ มองถึงเรื่องการหารายได้นำ อย่างต่อมาครับคือ ด้านตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของ บ้านสวนนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านข้างเนี่ยน้องน็อตวางแผนไว้ว่าอยากเฮ็ดบ้านหลังเล็กๆนะครับ อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ ตั้งงบประมาณไว้อยากเฮ็ดบ้านประมาณ 8-9 หมื่นนะครับ หลังนี้บ่ฮู้ว่าจะถึงจะเฮ็ดได้บ่ นะครับ ประมาณ 8-9 หมื่นเอาพออยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคลองใส่ไก่น้อยๆเป็นสวนหลังบ้านที่ออกแบบไว้ เป็นคลองในคลองเนี่ยจะมีการเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกบ นะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วก็บนคันคูเนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวที่เฮากินนะครับบ่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดรวมไปถึงมะละกอต้นกล้วยนะครับ ก็จะเอามาปลูกไว้ตรงนี้ อนาคตก็จะมีผักสวนครัวนะครับ เวลาที่เราจะเก็บผักเนี่ยก็ให้มันอยู่ใกล้มือเฮามากที่สุด ย่างลงประมาณ4-5ก้าวเนี่ยให้ได้เก็บผักขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวเลยนะครับ นี่คือเป็นส่วนของ บ้านสวน นะครับ บ้านสวนเราจะอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างที่เราจะกินนะครับ นี่คือ เราจะเฮ็ดเป็นสวนพอเพียงนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ นี่แหละคำว่ามีอยู่มีกินเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่หม่องนี้ ส่วนเรื่องของการสร้างรายได้จะเป็นสวนบักทันด้านหลังนั่นนะครับ บาดที่นี้นะครับมื้อนี้กำลังจะได้โอกาสปล่อยปลาพอดีครับพี่น้องครับ ก็เลยจะพาพี่น้องเข้ามารับชมนะครับ ถือว่าเป็นการบันทึกจุดเริ่มต้นไว้นะครับ เปิดเป็นทางการสำหรับสวนนี้น้องน็อตซุ่มเฮ็ดมาปีกว่าแล้ว แต่ว่าบ่ได้เผยแพร่เลยนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่านะครับสิได้ปล่อยปลาก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีในการที่จะมาเผยแพร่ให้พี่น้องเฮานะครับ รับชมแนวทางไปนำกัน เสร็จแล้วมาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้องครับที่อยากนำเสนอมากที่สุดเลยนะครับเนาะ ฝั่งนี้เป็นไอเดียหนึ่งที่น้องน็อตได้มาจากจังหวัดโคราชนะครับ อยากมาแชร์ให้พี่น้อง เบิ่งไปนำกันบ่ฮู้ว่าพี่น้องว่าจะมองว่าสวยบ่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่น้องน็อตมองว่าโอ้ สวยงามดีนะครับ นั่นก็คือการปลูก คุณนายตื่นสายไว้ขอบสระ หนึ่งเลยคือได้ความสวยงามครับ ตามขอบสระเฮาเนี่ยนะครับ มันอยู่ใกล้น้ำเฮาก็บ่เหมาะต่อสิเอาพืชไม้ผลอย่างอื่นมาปลูกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นดอกไม้เลยนะครับ ในทางกลับกัน แต่ก่อนเนี่ยบ่ได้ปลูกดอกไม้ ผลปรากฏว่าหญ้ามันขึ้นนะครับหญ้าขึ้นแล้วเฮาก็ต้องโศกหญ้าเพื่อที่จะให้สวนมันสะอาด มันสะอาดหูสะอาดตานะครับพอโศกหญ้าไปแล้วมันก็ขึ้นใหม่โศกหญ้าไปแล้วมันก็ขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่าคันบ่มีอิหยังปลูกไว้น่ะจั่งใดหญ้ามันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ไอเดียเอาดอกไม้มาปลูกเลยนะครับ พอปลูกดอกไม้ไปเดือนนี้น่าจะเข้าเดือนที่ 4เดือนที่ 5แล้ว คุมหญ้าได้ดีขนาดเลยพี่น้อง เพราะว่าคุณนายตื่นสายเวลาที่เขาเกิดเนี่ย เขาจะเกิดแบบหนาเลยนะครับ จะเฮ็ดให้หญ้าเนี่ย ว่ายไปเองนะครับ ก็ได้ไอเดีย นอกเหนือจากคุ้มหญ้าแล้วเนี่ย สิ่งที่คุ้มค่ามากกว่านั้นก็คือความสวยงามครับ ความสวยงามนี่สุดยอดเลยนะครับเนาะ ความสวยงามสุดยอด บาดที่นี้ในน้ำก็จะมีปลานะครับ ปลาที่น้องน็อตเลือกที่จะเอามาเลี้ยงในคลองเล็กๆเนี่ยนะครับ จะเป็นปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิมแล้วก็ปลานิลเนาะครับเนาะ สาเหตุที่เน้นเป็นปลาทับทิมกับปลานิลเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นปลาที่ลงทุนครั้งเดียวนะครับ มีกินได้ตลอดเลย หมายความว่าปลานิลกับปลาทับทิมเนี่ยเขาออกลูกง่าย เขาขยายพันธุ์เก่งนะครับ ปีนี้เขาลงปลาไปนะครับ ปีหน้าเขาจะได้ลูกปลาอัตโนมัติเลยนะครับ ฝนตกมาปีหน้าปุ๊บเนี่ยปลาถืกกินน้ำใหม่ก็จะออกแม่แพร่ลูกพอเขาจับตัวใหญ่ไปตัวลูกก็สิออกมาใหม่ จับตัวใหญ่ไปตัวลูกก็สิออกมาใหม่นะครับ นี่คือข้อดีของปลานิลกับปลาทับทิมน้องน็อตก็เลยเลือกเอามาเลี้ยง และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ปลาทับทิมเนี่ยจะเป็นปลาที่มีสีสันสวยงามเป็นพิเศษนะครับพอมีสีสันสวยงามแล้ว นอกเหนือจากที่จะเป็นแค่แหล่งอาหารก็กลายเป็นว่าเพิ่มความสวยงามให้บ้านสวนเฮาได้นำนะครับเนาะ อันนี้เป็นปลาที่ซื้อมานะครับ ในราคาตัวละ2 บาท ซื้อมาจากร้านขายพันธุ์ปลาทั่วไปนี่ละนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเขาไปซื้อปลาเนี่ยร้านขายปลาเขาจะมัดยางมาให้แบบนี้พี่น้องส่วนมากที่บ่รู้จักนะครับ ก็จะไปคุ้มแกะยางนะครับ คุ้มเอามีดมาตัดจริง ๆ แล้วเนี่ยบ่ต้องแกะนะครับเด้อเขามัดเป็นเงื่อนมาให้เป็นปมมาให้แบบนี้เขาก็ดึงเลย นะอันบ่ครับ พอดึงแล้วยางมันจะเด้งออกเองเห็นบ่ครับเนี่ย ก็แกะถุงปลาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก่อนที่เขาจะปล่อยปลาน้อยนี่นะครับ ก็คือเอาลูกปลาเนี่ยมาวางไว้สระมาวางไว้น้ำในสระเพื่อเป็นการปรับสภาพปรับอุณหภูมิของปลาก่อนปล่อยลงสระนะครับ ถ้าเขาเอามาแล้วเทบึ้มเลยเนี่ยก็จะมีโอกาสเรื่องของปลานอกน้ำตายได้นะครับเนาะเพราะว่าเขาปรับสภาพบ่ทันนะครับ เขาอาจจะช็อกจะหยังได้ ปล่อยไปเลยนะครับ ลูกปลานะครับ มีทั้งปลาคาร์ฟเพิ่นแถมมาให้นำนะครับ ทั้งปลาคาร์ฟปลาทับทิมปลานิ่นน้อยเห็นป่ะครับนี่ครับ ไปแล้ว สร้างแหล่งอาหารอย่างแรกถุงที่สอง ถุงที่สองไป โอ้งามเลยเห็นป่ะครับนะ <laughs> พอปล่อยแล้วก็เห็นเลยนะครับ ความสวยงามขึ้นมาทันตาเห็นเห็นป่ะครับนี่ครับ <laughs> แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับปลาทับทิมนะครับ สีทองสีส้มนะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็ดอกไม้งามๆนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นไอเดียให้พี่น้องเขาได้นะครับเนาะ คนที่ชอบความสวยงามก็เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็อยู่ในสาเฮาเนี่ย นอกเหนือจะมีปลาแล้วขอบสามีดอกไม้แล้ว อยู่ในน้ำก็ยังมีดอกบัวนะครับ บัวนี่เป็นบัวสีเพิ่งปลูกไปได้2 เดือนนะครับบ่ทันได้เห็นผลลัพธ์อีหยังหลายดอกครับบัวสี แล้วก็ถุงที่สามนะครับ ในสระประมาณนี้น้องน็อตจะปล่อยปลาแค่500 ตัวนะครับเนาะ จะปล่อยแค่500 ตัวครับเขาจะได้บ่หนาแน่นมาก ตรงนี้เป็นคลองใส่ไก่นะครับ ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรครึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีปลานิ่นนำนะครับปลานิ่นนี่เป็นปลานิ่นหมัน ปลาที่เขาเอามาปล่อยนี่จะเป็นปลาหมันนะครับพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นปลานิ่นหรือปลาทับทิมนะครับ สาเหตุที่เลือกเป็นปลาหมันเนี่ยนะครับก็เพราะว่าในช่วงแรกที่เขาเป็นหมันเนี่ยเขาจะหมันมีอายุการหมันแค่7 เดือนครับนะครับ มีอายุการหมันแค่7 เดือนนะครับพอเดือนที่8ไปเขาก็จะเริ่มตั้งท้องออกลูกได้แล้วนะครับ ข้อดีของปลาหมันก็คือเวลาที่เขาขุนหัวอาหารเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าปลาที่บ่หมันนะครับ มันจะใหญ่กว่าปลาธรรมชาตินะครับเพราะว่าปลาธรรมชาติเนี่ยอายุ4 เดือนเขาผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับพอเขาผสมพันธุ์เนี่ยลักษณะปลานิ่นมันสิอมลูกไว้ในปากแล้วมันจะบ่กินอาหารเฮ็ดให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิ่นมันสิโตบ่ใหญ่นะครับก็เลยอยากเลี้ยงเป็นปลาหมันเพื่อขุนให้มันได้ปลาใส่กิโลใส่ตลาดก่อนนะครับค่อยจะเริ่มเอาลูกในปีถัดไป นะครับ อันนี้ปลานิลจิรดานะครับเป็นปลาหมัน นะครับเนาะ อันนี้ความหมันหรือบ่หมันเนี่ยแล้วแต่ความชอบนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ มีปลาคาร์ฟมานำนะครับเพิ่นแถมปลาคาร์ฟมาให้นำนะครับนี่ครับ มีทั้งปลานิลทั้งปลาคาร์ฟแล้วเว้ยบัดนี้ สวยงาม อ่ะไปบัดนี้โอ้นะนี่ฮอดปลาในท้องนะ <laughs> ไปนะครับไปเติบโต นะครับเนาะ ก็ถือว่ามาแชร์อีกหนึ่งคลิปนะครับให้พี่น้องเข้าได้แรงบันดาลใจในการทำสวน นะครับน้องน็อตก็ถือโอกาสมาเปิดโตนะครับเปิดโตสวนเจ้าของ แต่ก่อนเนี่ยเฮ็ดสวนจะเฮ็ดอยู่กับพ่อนิวนะครับแล้วก็ เก็บน้องน็อตก็เฮ็ดงานนะครับเนาะเก็บเงินมา4 ปีนะครับ เฮ็ดงานเก็บเงินมา4 ปีก็เลยอยากมีที่มีทางเป็นของเจ้าของอยากมีบ้านมีสวนเป็นของตัวเองนะครับ4 ปีก็เลยเก็บเงินได้ประมาณนะครับ200,000 กว่าบาท นะครับเป็นคนเก็บเงินบ่ค่อยเก่งมีเงินบ่ค่อยหลายนะครับ ก็มาซื้อที่200,000แล้วก็ ค่อยๆทยอยเฮ็ดนะครับเกษตรก็ค่อยๆทยอยเฮ็ดนะครับเนาะก็บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ ค่อยๆทยอยเฮ็ดไป นะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งเลยเห็นบ่ครับนี่ ความสวยงามนะครับท่านตาเห็นเลย <laughs> โอ้ยนะครับเป็นภาพที่สวยงามแห้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กำไรที่ได้ก่อนที่จะได้ผลผลิตตอนนี้คือได้เห็นแบบนี้นี่ความสุขนะครับ มีความสุขแน่นอนแล้วนะครับนี่ครับโอ้บ่ฮู้ว่าสิบอกจังไดตอนนี้ <laughs> มันมาเห็นพื้นที่ของเจ้าของแล้วก็มีความสวยงามขนาดนี้นี่เป็นกำไรแล้วครับกำไรอย่างแรกแล้วนะครับ บัดนี้มาเบิ่งพืชนะครับพืชที่น้องน็อตปลูกเนี่ยก็จะมีนะครับพืชระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับระยะยาวฝั่งนี้คือเป็นนะครับ มะพร้าว ตัวนี้เป็นมะพร้าวเหลืองมาลายูนะครับ เขาจะเป็นลักษณะมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับมะพร้าวเหลืองมาลายูนะครับเนาะบานนี้เวลาที่เขาออกหน่วยมานะครับออกหน่วยต้นใหญ่มากเขาจะมีสีเหลืองมีสีสันที่สวยงามนะครับเหลืองมาลายู ตรงกลางก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองเสร็จแล้วก็ทางนี้ก็จะมีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครบเลยพี่น้องย่างเข้าสวนเนี่ยให้มีครบเลยนะครับ เวลาเฮาสิต้มเฮาใส่หยังแหน่นะครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอามาปลูกไว้เลยแล้วเวลาปลูกไว้เนี่ยให้ปลูกไว้ใกล้ๆกัน นะครับเวลาเฮามาเก็บมาจุดเดียวให้ได้ครบทั้ง3อย่างนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบัดนี้เวลาเฮาจะเฮ็ดเมนูอื่นเนี่ยเฮาจะ ต้องใส่ผักอีหยังแหน่เอามาปลูกไว้เบิดเลยนะครับอย่างเช่นบักฮุ่งเนี่ยเวลาตำบักฮุ่งเฮาต้องใส่หยังแหน่บักนาว บักพริกบักเขือเครือนะครับบักฮุ่งเฮาก็ปลูกไว้อยู่ในเกาะกลางเป็นจุดเดียวกันเลยนะครับ เสร็จแล้วด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นนะครับชะอมเห็นไหมครับต้นบักม่วงก็มีไว้แล้วนะครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับบักม่วง2ต้นนะครับเนาะ บักม่วงเนี่ยสาเหตุที่หลายคนก็จะไปเลือกสายพันธุ์มันจะมีความพิเศษหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่หลักๆแล้วนะครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับคือราชินีมะม่วงกินสุก อันดับหนึ่งแล้วล่ะเรื่องของกินสุกนะครับน้ำดอกไม้นี่สุดยอดแล้วนะครับแล้วก็ตัวรองจากน้ำดอกไม้ก็จะเป็นงาช้างแดงครับเรื่องของการกินสุกสองสายพันธุ์นี้คือ ตลาดนะครับให้การโหวตเป็นราชาและราชินีของบักม่วงสุกนะครับเนาะน้องๆก็เอามาปลูกไว้ เสร็จแล้วก็เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับตัวนี้ปลูกไว้ถ้าเป็นผักกับผักแก้มนะครับข่าเกษตรแดงใหญ่สลับกับตะไคร้ ด้านทางนี้ก็จะเป็นนะครับผักขา ระบบน้ำก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนะครับในสวนของน้องน็อตนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตรงบ้านสวนเนี่ยนะครับรวมถึงสระรวมถึงบ้านเนี่ยประมาณ1งานนะครับที่เหลือด้านบนก็จะเห็นเป็นแปลงหญ้า แปลงหญ้าตรงนั้นปลูกไว้เพื่อเลี้ยงงัวนะครับน้องน็อตมีงัวอยู่8โตวกับปลูกหญ้าซิกแนวไว้นะครับ ปลูกหญ้าซิกแนว3งานนะครับเฮ็ดบ้านสวนอีก1งานเสร็จเรียบร้อยแล้วกับปลูกพุทรา1ไร่1แสนอีกนะครับ1ไร่นะครับเนาะ เพื่อสร้างรายได้ในอนาคต นี่เริ่มครบมาแล้วนะครับ เริ่มครบแล้วก็คือ1มีอยู่มีกินเรียบร้อยนะครับ2มีความสุขเรียบร้อยนะครับ3รายได้ต้องมีนะครับความสุขต้องคู่รายได้ถึงจะยั่งยืนนะครับ เวลาที่พี่น้องเขาจะเฮ็ดเกษตรเนี่ยนะครับ เฮาเฮ็ดไปแล้วเนี่ยเฮาสิมีอยู่มีกินแน่นอน นะครับคำว่ามีอยู่มีกินเนี่ยผู้ใดเฮ็ดก็ได้ผู้ใดเฮ็ดก็สำเร็จเพราะว่ามีอยู่มีกินเนี่ยมันง่ายนะครับแต่ว่าความยากขั้นต่อมาก็คือหลังจากที่เฮามีอยู่มีกินแล้ว เฮาต้องมีรายได้นำนะครับการเกษตรเฮาถึงจะ ยั่งยืน ถึงจะไปได้ในระยะยาว นะครับถ้าผู้ใดมาเฮ็ดเกษตรโดยที่บ่มีอาชีพอื่นรองรับนะครับมาเฮ็ดเกษตรเต็มโตโดยที่บ่ได้มีรายได้เข้ามาเนี่ยสุดท้ายก็สิไปบ่รอดนะครับ บัดนี้เรื่องของเลือกนะครับถ้าเฮาจะเอาอีหยังเป็นตัวทำเงินเป็นตัวทำรายได้ของเฮานะครับเพราะว่าพืชมันจะมีหลากหลายชนิดในตลาดตอนนี้นะครับเนาะ มีหลักการง่ายๆครับพี่น้องครับว่าผู้ใดจะเลือกพืชชนิดใดทำเงินดีนะครับนั่นก็คือหนึ่งครับเฮามองถึงเรื่องตลาดก่อนนะครับ ผลผลิตอีหยังที่เฮาผลิตได้แล้วจะสามารถขายนำตลาดแถวบ้านได้ก็คือตอบโจทย์คนในชุมชนนั่นแหละนะครับสามารถเอามาได้เบิดเลย ถ้าคิดหยังบ่ออกครับน้องน็อตมีแนะนำหนึ่งเลยกล้วยน้ำว้าครับผม คิดหยังบ่ออกปลูกกล้วยน้ำว้าไปก่อนเลย นะครับ นอกเหนือจากนั้นเฮาก็ค่อยหาพืชอย่างอื่นมาปลูกนะครับนี่สาเหตุที่น้องน็อตเลือกเป็นพุทรานะครับ เพราะว่าศึกษามาดีแล้วนะครับเนาะ พื้นที่เฮาหน่อยเฮาจะปลูกพืชชนิดใดดีที่มันเฮ็ดง่ายแล้วก็ทำมูลค่าได้สูงก็เลยเลือกเป็นพุทราสามรสแสงทองนะครับเนาะ หนึ่งเลยครับพุทราเนี่ยจะเป็นพืชที่ติดลูกได้ง่ายมากนะครับถึงเวลามาเขาติดหน่วยเองของเขาเลยนะครับ สอง แมลงกินใบบ่ค่อยมี เฮาบ่ต้องใส่สารพิษสารเคมีเลยในภายในแปลงน็อตบ่เคยใส่เลยแต่ปลูกมาแมลงกินใบก็มีอยู่นะครับมีปลาไปแต่ว่าบ่เป็นปัญหา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้บ่ต้องมาใส่ยานะครับ พอถึงช่วงที่เขาติดผลผลิตเนี่ย เขาจะติดดกเองอัตโนมัตินะครับก็คือความง่าย พอหลังจากนั้นแล้วนะครับพุทราจะได้ผลมากที่สุดก็ต่อเมื่อทำเป็นพุทรากางมุ้ง ลงทุนหลายครั้งแรกแต่ว่าสามารถกินระยะยาวพอกางมุ้งแล้วเนี่ยเฮาจะบ่ต้องใส่สารพิษสารเคมีเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะกลายเป็นพุทราปลอดสาร พอพุทราปลอดสารเนี่ยพื้นที่ไร่120ต้นเนี่ยนะครับ ก็เอาผลผลิตมาขายในชุมชนได้เฮ็ดเป็นถุงถุงละโลโลละ50 บาทนะครับเอาไปวางไว้หน้าร้านค้า ตามตลาดอิหยังก็ว่าไปนะครับนี่คือเป็นการวางแผนไว้แล้ว ในอนาคตจะเอาไปขายจั่งใดน้องน็อตก็ทำการคิดมาไว้เบิดแล้วนะครับนี่คือเป็นสวนของ พุทรา1ไร่1แสนในอนาคตของเฮานะครับเนาะ ก็ถือว่าครบนะครับโอ้เหยียบน้ำ <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบนะครับแล้วก็อีกสำคัญตัวนึงนี่อยากให้พี่น้องเบิ่ง นะครับท่อกันท่อน้ำล้น นะครับ เนี่ยนี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นหยังเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมก็เพราะว่าเขาบ่บืนนะครับ เขาบ่บืนหมายความว่า ไอ้ถ้าปลาที่จะบืนน้ำนี้เนี่ยจะเป็น ปลาดุกปลาหมอกับปลาช่อนนะครับปลา3ชนิดนี่บืนหนีแน่นอนนะครับ คำว่าบืนหนีนี่ก็คือฝนตกมาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถตะเกียกตะกายไปสาอื่นได้นะครับเนาะ แต่ว่าคำว่าปลานิ่นนะครับกับปลาทับทิมปลาตะเพียนพวกเนี่ยมันจะเป็นปลารักพื้นที่รักถิ่นนะครับ น้ำท่อนี้เขาสิบ่หนีเขาสิบ่บืนนะครับเขาบ่บืนแน่นอน นอกจากว่าน้ำจะท่วมสาเฮาเพราะท่วมสาแล้วน้ำท่วมสาอันนั้นเขาเอิ้นว่า ปลาไปน้ำนะครับ เฮากับป้องกันน้ำท่วมสาโดยการนี่ครับฝังท่อน้ำล้น เห็นไหมครับตอนนี้ระดับน้ำสิอยู่ปากท่อพอดีนะครับระดับน้ำสิอยู่ปากท่อพอดี เพราะน้ำช่วงใดที่ฝนตกแห้งก็หนีนะครับน้ำท่อก็จะระบายน้ำออกเองอัตโนมัตินะครับนี่คือ เข้าว่างเรื่องของการจัดการแม่น้ำนะครับเพราะว่าถ้าบ่มีท่อเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมมาปลาก็ไปเบิดคือกันนะครับฉะนั้นนะครับมองถึงตรงนี้ไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะครับ มาคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำเรื่อยๆนะครับ บ้านสวน คือความฝันนะครับนี่ กันตอนนี้กำลังเฮ็ดตามความฝันอยู่นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ฝันแบบใกล้เคียงกับน้องน็อตนี่แหละนะครับถึงได้มาเป็น FC กันถึงได้มารู้จักกันนะครับ ก็ค่อยติดตามไปนะครับติดตามกันเบิ่งว่าอนาคตเนี่ยบ้านสวนแห่งนี้สิเป็นจังไดแน่ นะครับ แล้วก็อยากฝากให้พี่น้องเฮานะครับ เวลาที่เฮาจะเฮ็ดเกษตรอีหยังเนี่ยให้เฮา มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ พยายามเริ่มต้นจากหน่อยไปหาหลายนะครับผู้ใดที่อยากเฮ็ดเกษตรเนี่ยให้เริ่มจากหน่อยไปหาหลาย โดยเฉพาะคนที่มีทุนหน่อยนะครับคนที่มีทุนหน่อยเนี่ย ก็ให้เริ่มจากหน่อยให้เริ่มเท่าที่มีก่อนนะครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง แล้วก็เรียนรู้จากหน่อยไปหาหลายนะครับเนาะผู้ใดที่บ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์ก็เริ่มจากหน่อยไปก่อนครับ นะครับ พอเริ่มจากหน่อยแล้วเราก็ค่อยขยายไปที่หลังนะครับเนาะ นะครับ ป่าเริ่มมาแล้วโอ้สวยงามสวยงามแฮงนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยสุดยอดความสวยงามนะครับอ้าว พุ่นนะครับเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่พุ่นนะโอ้ยงามแฮง <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยเด้อครับเด้อนี่ครับเขาท่าแห้ง แต่ทั้งแหล่งอาหารได้ทั้งความสวยงามนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับเวลาเฮาปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยนะครับร่ำๆรวยๆกันทุกคนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ